ยืดขาไปด้านหน้านะคะผ่อนคลายขาผ่อนคลายขาแล้วหมุนข้อเท้าค่ะ เราจะทำท่าให้ดู สลับ นั่งในท่าสุขอาสนะนะคะ นั่งในท่าที่สบายนะคะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออกยกแขนลง ทำ3รอบค่ะหายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกยกแขนลง หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก เราสานมือไปด้านหลังยกแขนทั้งสองข้างไปด้านหลังค่ะหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังยืดบิดข้อศอกเข้าหากันหายใจเข้า หายใจออกยกไหล่ลง โน้มลำตัวไปด้านหน้าให้รู้สึกคลายที่บริเวณสะบักคอบ่าไหล่ไปแล้วหายติดตึงได้ติดค่ะหายใจเข้าออกธรรมชาติค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เข้าหายใจออกค่ะดึงแขนขวาขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกมือขวาแตะเข่าซ้ายมือซ้ายส่งไปด้านหลังค่ะ แล้วงอศอกซ้ายอ้อม มาจับเอวบิดลำตัวบิด ไปด้านซ้ายค่ะมองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะ ค้างท่าไว้หายใจยืดยาวค่ะ เหยียดแขนซ้ายออกไปค่ะ ดึงแขนขวากลับมาค่ะเข้าและออกค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นหายใจออกแขนซ้ายแตะขาขวาค่ะ แขนขวาวางด้านหลังค่ะแล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาค่ะ ค้างท่าไว้หายใจยืดยาว3 2 1มือขวาขัดที่ เอวค่ะแล้วบิดลำตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออก คลายท่ากลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะฝึกแบบอุชีนะคะเราจะหายใจเข้าลึกๆทางจมูกสองข้างค่ะ แล้วเราจะกักลม 1 ถึง 3 ก็ค่อยปล่อยลมหายใจออกค่ะ ให้ลมหายใจออกของเราไปกระทบบริเวณเพดานของปากนะคะ เสียงลมหายใจ ออกเวลาหายใจออกเราจะได้ยินเสียงลมหายใจออกนะคะเป็นการหายใจออกแบบอุชยีนะคะการหายใจเข้าลมหายใจเข้าก็จะกระทบเพดานปากของเราทั้งเข้าและออกนะคะจะได้ยินเสียงซาบ ปล่อยลมหายใจออกค่ะ เราฝึกเองได้นะคะ ฝึกเป็นประจำในทุกๆวันนะคะ ถ้าฝึกไปนานๆแล้วพอฝึกหายใจเข้าปุ๊บเราจะพองท้องเพิ่มมากขึ้นนะคะ อกจะขยายขึ้นค่ะ แล้วหายใจออก เราก็จะยุบหน้าท้องเข้าไป หาหลังล่างนะคะ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง พองท้องส่งลมหายใจผ่านช่องเพดานปาก กักลมหายใจไว้แล้วปล่อยลมหายใจออกท้องยุบค่ะ พร้อมแล้วเราจะไปเริ่ม กันเลยเราจะทำสัก10 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้า กักลมไว้นะคะ ปล่อยลมหายใจออกนะคะ ฝึกใหม่ๆยังไม่ต้องไปโฟกัสที่ท้องนะคะอึดอัดนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะพอฝึก ปราณได้สักพักหนึ่งแล้วค่อยโฟกัสที่ท้องนะคะ ใครมีเรื่องปัญหาความดันสูงให้นอนลงไปที่พื้นนะคะ แล้วค่อยฝึกอุชายีได้นะคะ จะได้ลดอาการเวียนหัวได้นะคะ ค่อยเข้าค่ะ กักลมหายใจไว้3ลมหายใจค่ะ หายใจออกค่ะ เริ่มค่ะ เราจะเริ่มฝึกพร้อมกันนะคะรอบที่1ค่ะ นั่งในท่าสบายวางมือไว้ที่เข่าหายใจเข้ารอบที่1ค่ะ หายใจลึกผ่านช่องเพดานปาก กักลม หายใจออก ปล่อยลมหายใจออกผ่านช่องเพดานปาก ช้าๆยาวๆเข้าลึก กักลม ปล่อย เข้า กักลม ออก หายใจเข้า กักลม ออก ทำเส้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ